วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมที่ดินเนื้อที่ สาม ไร่ หนึ่ง งานค่ะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ด้านหน้าของที่ดินนะคะ ติดกับคลองชลประทาน แล้วก็ติดกับถนนลาดยางสองเลนค่ะ ผังที่ดินตามที่ดินแนบไว้เลย สาธารณูปโภคน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ ที่ดินเรานะคะ ปัจจุบันเป็นที่นา มีเพื่อนบ้านอยู่ในแหล่งชุมชน การเดินทางสะดวกสบายเลย ด้านหน้าที่ดินค่ะ หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากๆ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะขุดโคกหนองนาก็ได้นะคะ ห่างจากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ เพียง แปดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าไปยังเซเว่นอีเลฟเว่นตลาดนัดร้านค้านะคะ อยู่ที่ สองจุดเก้า กิโลเมตรค่ะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ อยู่ในเขตชลประทาน น้ำด้านหน้าตรงคลองชลประทานมาจากเขื่อนท่าม่วงค่ะ ที่ดินของเราหน้ากว้างติดถนนลาดยางสองเลนอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะคะ ผังที่ดินตามที่ดินแนบไว้เลย เป็นโฉนดนสสี่จขุดแดงค่ะ ใกล้ร้านค้าร้านอาหารร้านกาแฟ การเดินทางสะดวกสบายเลยค่ะ ส่วนด้านหลังของที่ดินนะคะ ก็มองเห็นวิวภูเขาด้วย บรรยากาศดี ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงาน เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ หรือว่าทำสวนทำการเกษตรค่ะ